สวัสดีครับหลานๆ บทเรียนที่หลานจะได้เรียนต่อไป เป็นบทที่ 79 นะครับ อ่านตามนะครับ บทที่ 79 อีกครั้งครับ บทที่ 79 79 มีเลข 7 กับเลข 9 ครับ พยัญชนะตัวแรกของบทนี้ อ่านว่ากอไก่ อ่านตามครับ กอไก่ อีกครั้งครับ กอไก่ พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าจอจาน อ่านตามครับ จอจาน อีกครั้งครับ จอจาน พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าดอเด็ก อ่านตามครับ ดอเด็ก อีกครั้งครับ ดอเด็ก พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าดอชฎา อ่านตามครับ ดอชฎา อีกครั้งครับ ดอชฎา พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าตอเต่า อ่านตามครับ ตอเต่า อีกครั้งครับ ตอเต่า พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าตอปะตัก อ่านตามครับ ตอปะตัก อีกครั้งครับ ตอปะตัก พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าบอใบไม้ อ่านตามครับ บอใบไม้ อีกครั้งครับ บอใบไม้ พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าปอปลา อ่านตามครับ ปอปลา อีกครั้งครับ ปอปลา พยัญชนะตัวต่อไป อ่านว่าออ่าง อ่านตามครับ ออ่าง อีกครั้งครับ ออ่าง สระที่หลานจะได้รู้จักในบทนี้ อ่านว่าสระไอไม้มลาย อ่านตามครับ สระไอไม้มลาย อีกครั้งครับ สระไอไม้มลาย สระไอนี้อยู่ข้างหน้าพยัญชนะนะครับ กอไก่สระไอ อ่านว่ากอไอไก อ่านตามครับ กอไอไก อีกครั้งครับ กอไอไก จอจานสระไอ อ่านว่า จอไอใจ อ่านตามครับ จอไอใจ อีกครั้งครับ จอไอใจ ดอเด็กสระไอ อ่านว่า ดอไอได อ่านตามครับ ดอไอได อีกครั้งครับ ดอไอได ตอเต่าสระไอ อ่านว่า ตอไอไต อ่านตามครับ ตอไอไต อีกครั้งครับ ตอไอไต บอใบไม้สระไอ อ่านว่า บอไอใบ อ่านตามครับ บอไอใบ อีกครั้งครับ บอไอใบ ปอปลาสระไอ อ่านว่า ปอไอไป อ่านตามครับ ปอไอไป อีกครั้งครับ ปอไอไป ออ่างสระไอ อ่านว่า อไอไอ อ่านตามครับ อไอไอ อีกครั้งครับ อไอไอ ตออะตะ บอไอใบ ตะใบ อ่านตามครับ ตออะตะ บอไอใบ ตะใบ อีกครั้งครับ ตออะตะ บอไอใบ ตะใบ ดอไอได นออานา มอโอโม ไดนาโม อ่านตามครับ ดอไอได นออานา มอโอโม ไดนาโม อีกครั้งครับ ดอไอได นออานา มอโอโม ไดนาโม ซออาซา กอไอไก ซาไก อ่านตามครับ ซออาซา กอไอไก ซาไก อีกครั้งหนึ่งครับ ซออาซา กอไอไก ซาไก นอไอใน ตออัวตัว พออีพี รออะระ ในตัวพีระ มออีมี ตอไอไต มีไต อ่านตามครับ นอไอใน ตออัวตัว พออีพี รออะระ ในตัวพีระ มออีมี ตอไอไต มีไต อีกครั้งครับ นอไอใน ตออัวตัว พออีพี รออะระ ในตัวพีระ มออีมี ตอไอไต มีไต จบบทที่ 79 ครับ